ก็มาพบสาระน่ารู้อีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ หลังหายไปนานนะครับนี่ที่ทุกท่านเห็นนะตอนนี้นะครับ ของหายาก1ชิ้นนะครับ ในยุคสวนสงแกเปะนะครับ นั่นก็คือที่เรารู้จักกันใน กะลาตาเดียวแกะนะครับ หรือ พระ อสุรินทราหูนะครับ เป็นของดียุคต้นนะครับฝีมืองานแกะช่างนะครับเสกทั้งวัน และกลางคืนนะครับที่ท่านเห็นเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยการจัดสร้าง 400 องค์นะครับ หลวงปู่ท่าน นะครับ เมตตาอธิษฐานจิตนานมากนะครับ เข้าพิธีปลุกเสกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิธีปิดตาจินดามณีเสกในพิธีไหว้ครู64และเสกเรื่อยมานะครับ ครั้งที่หลวงปู่นะครับ มีกิจนิมนต์ที่สุรินทร์ก็แวะไปเสกที่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ อีกหนึ่งคำรบนะครับปลุกเสกเยอะมากนะครับ ฝีมือช่างแกะนะครับ คือสายนครปฐมนะครับ สายตระกูลช่างที่แกะถวายหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ ถ้าใครพบเจอนะครับ ผมแนะนำนะครับ ตามเก็บได้สร้างน้อยมากๆ หวังว่าอนาคตจะหายากครับ